Hello, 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 how do you do? I'm glad to be with you, and you, and you, and you. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la.
สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนก็พบกับครูแอปและ Teacher ไมค์ค่ะ
Hello kids, it's me, Teacher Mai.
แล้ววันนี้ครูแอปก็มีคำคล้องจองต้นไม้มาฝากเด็กๆค่ะ เดี๋ยวเด็กๆมาอ่านคำคล้องจองไปพร้อมๆกันนะคะ ต้นไม้แสนสวย เราช่วยกันปลูก ดูแลเหมือนลูก ผูกพันรักยิ่ง ต้นเล็กต้นใหญ่ ช่างสวยงามจริง สวยกว่าทุกสิ่ง สวยยิ่งสิ่งใด เก่งมากค่ะเด็กๆ
Good job, kids!
เด็กๆ คะ วันนี้ครูแอปจะพาเด็กๆ มาปลูกต้นไม้กันค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะปลูกต้นผักบุ้งกันค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์กันก่อนค่ะ หนึ่งเลยก็คือเมล็ดผักบุ้งค่ะ
Morning glory seed.
สอง ขุยมะพร้าวค่ะ
Coconut husk.
สาม น้ำ
Water.
สี่ ขวดพลาสติกตัดครึ่งนะคะ ที่ได้จากกิจกรรมดินหินทรายค่ะ
Plastic bottle.
สำหรับวิธีการปลูกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง ให้เด็กๆนำเมล็ดผักบุ้งไปแช่ทิ้งไว้ในน้ำก่อนนะคะ หนึ่งคืน อันนี้เป็นเมล็ดที่ครูแอปแช่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็นำขวดน้ำพลาสติกแบ่งครึ่งค่ะ มาใส่ขุยมะพร้าวนะคะ เด็กๆใส่ขุยมะพร้าวลงไปเลยค่ะ จากนั้นเด็กๆก็นำเมล็ดผักบุ้งค่ะ ใส่ลงไปค่ะ สุดท้ายก็ใส่ขุยมะพร้าวลงไปอีกนิดนึงนะคะ จากนั้นให้เด็กๆนำน้ำค่ะ ลดลงไปในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เด็กๆ คะ เดี๋ยวเรามาทบทวนอุปกรณ์ที่ใช้ในการปลูกผักบุ้งกันอีกครั้งนะคะ เมล็ดผักบุ้ง
Morning glory seed.
ขุยมะพร้าว
Coconut husk.
น้ำ
Water.
ขวดพลาสติกตัดครึ่งที่ใช้ในการปลูกค่ะ
Plastic bottle.
เด็กๆ คะ อย่าลืมรดน้ำต้นผักบุ้งของเด็กๆด้วยนะคะ
Don't forget to water the plants.
และเด็กๆต้องสังเกตการเติบโตของต้นผักบุ้งด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้รู้วิธีการปลูกผักบุ้งกันไปแล้วนะคะ เด็กๆสามารถลงมือปลูกได้เลยค่ะ และเด็กๆก็อย่าลืมให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยถ่ายภาพ แล้วส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูรอดูอยู่ค่ะ
Don't forget to take a picture and send it to your teacher.
สำหรับวันนี้ครูแอปและ Teacher ไมค์ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามนะคะว่าในครั้งต่อๆไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
Goodbye!
ย